เริ่มให้ใหม่หน่อยค่ะ
อ๋อ
สวัสดีทุกคนนะคะ
ต้องฟังเสียงกลองว่ามันขึ้นตอนไหน
มาแล้วจ้า
ไลฟ์เหรอ
ใช่ หนูฝาก
กินเลยเปล่า
ใส่เลยกินเลยจะจิบจิบ สวัสดีทุกคนนะคะ
กระดกไปก่อนได้ไหม
ได้
กระดก
สวัสดีพี่นุ่นนะคะ อาจจะปิดเสียงช่วง
แบบหมอลำสิง แต่งตัวแบบหมอลำสิง
สู่แห้ง
ไฮไลท์นะคะ
ขึ้นไลฟ์คู่กันได้ไหม
ได้
ได้ไหมเดี๋ยวขอไปเอาเพจซันขอไป
โอละนอ
ไลฟ์คู่เหรอ มันก็จะอันนั้นกันไหม เพราะมันอยู่ที่เดียวกันอยู่นี่ ตอนนี้300
เอาละฮะนี่จังหวะสาธุ
แชร์ก็ได้ เดี๋ยวเพราะว่าปักลิงก์
สาธุ สาธุ พุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังยังแก้วสามประการ
ว้าวมีโยโก้ยอด้วยนะคะ
จังหวะคุณเอ้ยคุณมิดอนมันดาคุณครูบาอาจารย์ทั้งเจ้าทินเจ้าทาง ทั้งเจ้าบ้านเจ้าซอง สถิตในหนห้องคงเขตจักรวาล มือสิบนิ้วสาธุการเทวันน้อยใหญ่ องค์มุเทพทนไทยกำฝ่ายเมืองสวรรค์ ละจังว่าสาธุสาธุสาธุเด้อให้มาปกมาบัง ให้มากังมาลำยามลำร้อง โอ้ ละน้อ พระคุณ เอ๋ยมันเดือกแล้ว
งานไหวคู่พี่น้องเขากับมียกออยกคู่ของเขานะ นี่
ลองนี้เขาต้องลองสั่งกัน โอเค
ใช่ค่ะ
จะได้รู้แล้ว ใช่ใช่
มันเดือกแล้ว
อุ้ย อันนี้นางเอกตัวจริง
นี่ หมอลำในเวที ลิเกนะคะเวทีใหม่ ใหญ่สวยมากฉากใหม่ของน้องซันวงศธรนะคะ แบบนางฟ้า
ใครเป็นนางเอกคะ
หนูค่ะ ลำพันเอง ชื่อน่ากลัวมาก
เราก็เล่นแบบเล่นคือจังเขาล่ำก่อน แต่แม่นบ้า น้อยแม่นบ้า น้ นายย่อมือน้อมถนอมคุณบุญทรงย่อมือน้อมถนอมคุณบุญทรงองค์ผู้เป็นหน่วยแก้วแววเหลื่อมนางมณีไหวฮอดที่รัตนาเตซ้ำไหวฮอดที่รัตนาเตซ้ำบารมีเฮืองงามแพ้ปุกกว่าเก่า นบถึงเจ้าครูบาผู้สอนสั่งนบถึงเจ้าครูบาผู้สอนสั่งศิษย์ก็เอาใจตั้งแต่เรื่องไหวอยู่สุยังสองสลัมทุกถิ่นลือไก่เพราะอาจารย์สมุนไพรผู้สอนลำและก่อนปอยสอสีกระดิ่งนำสุบาทอย่างคนเป็นทางเที่ยวทองหอดบอกที่ไม้ ดีหรือให้ค่อยความเพียรสอนศิษย์สังวันในคุณบ่มีไม่มากคุณเคยสร้างพลาทั้งเอกก่อขาก็ย่อมือน้อมพระคุณเจ้าใส่เสียอิทธาเพียรเฮียนก่อน้ำผู้ผู้ใดดีได้ดูสิหางนี้ใด เป็นแค่ใดใส่แสงแดงสว่างเป็นจังโพใส่ตั้งกวางกังเกสี อัญชุลีสุนทรก่อนตามอัญชุลีสุนทรก่อนตามลำลึกถึงท่านคุณบิดรมันดาให้กำเนิดก่อเกิดชีวาให้กำเนิดก่อเกิดชีวารักลูกดังดวงตาโอเบื้ออารียังบ่มีสิ่งใดเทียบเท่ายังบ่มีสิ่งใดเทียบเท่าพระคุณของเจ้าเหนือยิ่งชีวี เลี้ยงลูกให้อยู่ดีกินดีเลี้ยงลูกให้อยู่ดีกินดีปกป้องเพรีอันตรายนานาปกป้องเพรีอันตรายนานาพระคุณล้นฟ้าไม่พุ่งแผ่นดินเบิดแผ่นดินบ่มีได้เกิงกำแม่ประมุนคุณลูกนี้สร้างก่อมานาสีย่อยกใส่พานบูชาเพียงพอดอมดาด้วยสวยตอกเอแต่งวนมาลาแต่งเอวันไปบ่ลืมแสนปรับเปิบทุกอย่างมีมากกันอาสาแทนคุณบุญพลาของท่านถึงวันเดือนเมื่อฤดูกาลท่านเปลี่ยนลูกก็เขียนคุณไว้ในใจนั้นบ่สูญบ่สูญในใจนั้นบ่สูญมวลเทพเทวาชั้นบน มวลเทพเทวาชั้นบนทั่วฟ้าสากลบันดลพรชัยปกป้องคุ้มครองกายใจปกป้องคุ้มครองกายใจลูกน้องถวายครูบาอาจารย์ไหว้วานถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเนรมิตตอนสี่ประการพ่อแม่ครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ขอให้สุขสำราญยืนมั่นด้วยเถิดขอให้สุขสำราญยืนมั่นด้วยเถิดและเสียงเทมหนึ่งล่องไล่ทางไม่สาวหมอลำสิได้บายับใหญ่ยังเดินมาลำเยินลำยาวลำซับมาลำเยินลำยาวลำซับจังมาสองมือนับเอ่ยกันดูเป็นนครมาลำอ่อนจำพอดก็ส่งสักทุกเหตุทรงเน่ายังอยู่ดีอยู่ดีอ้อยเน่ายังอยู่ดี จำได้เสย
เก่งมากค่ะวันนี้ไม่ลืม
ไม่ได้ร้องนานแล้ว โอเคเป๊ะ
สีหน้านวล
สวย น่ารัก ร้องดี
ขอบคุณนะ
กูไม่ได้ชมมึง ชมข้างหลังนุ่น น้องสาวร้องดีมากเลยสวยมากพี่พูดตรงๆเลยแล้วกันพี่อยากได้น้องเป็นเมีย
ฮะ
ไอ้นี่น่าคุ้นๆนะ
หน้าคุณจำเหมือนหมอแคนเลย
มันเคยตอบแกนคนนี้
ไม่ใช่ หมอแคนต้องคิ้วตก
ใช่ไหม
พี่ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอ
น้องมีผัวยัง
ยังไม่มีค่ะ
ไม่ได้ถามมึงกูถามทางโน้น มีแฟนหรือยัง
ยังค่ะ
ถ้ายังไม่มีพี่อยากได้น้องเป็นเมีย
ไปไหมพี่เอกไปไหม
อย่านะอย่าทำอะไรเพื่อนฉันเลย กลัวแล้ว
กลัวนะกลัวมึง แล้วก็ปั้มไหม
โอเคค่ะ
พอดีเลยพอดีเลยกูกำลังตาม
เข้ากลุ่มนะคะ
ทำหาแฟนเพราะว่าใช้หน้า
เดี๋ยวตอนนี้เขาก็ปั้มไหมไล่ปั้ม
แล้วก็วิ่ง
วิ่งหนี
เข้ากลุ่มได้เลยนะคะทุกคน
อย่าทำฉันไม่นะไม่ กลัวแล้ว
ปักหมุดให้แล้วนะคะ
อ๋อเฮ้อ๋อเฮ้ โลกจิตกำลังปล้ำ
ไม่นะ
เสียงอะไรเนี่ย
ฉันเหนื่อยแล้วกันฉันวิ่งเหนื่อยแล้วกัน
เสียงหน้าพาผ่าโคตรมาก เฮ้ย
เฮ้ย นี่เดี๋ยวคนนี้ก็คุ้น
อ้าว
ปักหมุดแล้วนะคะ
ช่วยด้วย
แค่นี้กัน
เฮ้ย
ฮอสซี่ลานะคะ
ไอ้โจรบ้ากามหน้าหื่นกามเหลือเกิน อันนี้ที่ตีไล่เลย อ๋อ ลองสู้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  อาจจะเล่นทางที่ฟันหน้าเขาได้ ฟันหน้า
ซื้อบัตรซื้อตั๋วกันนะคะทุกคนสนุกแน่นอน ปักแล้วค่ะ
มึงใช่ไหมที่ทำกูในเฟซใช่ พอเล่นแค่นั้นพอ
ใช่ PP Music
พระเอกวันลบเล่นช็อตสอง
ใช้ได้เลยนะคะ นี่ตอนนี้นะคะเราซุ่มซ้อมกันอยู่นะคะวันนี้
อันนี้คือเจอใช่ไหม
จะถึงกี่ทุ่ม ใครที่มาหน้างานนะคะจะได้เห็นการซ้อมนะคะ ตอนนี้ FC
ใช่เพราะคิดว่าเขาจะมาทำร้ายเราอีก
กำลังเดินทางมาอีกส่วนหนึ่งนะคะทุกคน
ตีไล่อยู่ไล่อยู่
ไล่เลย
นี่คุณไปฝังต่อยเลย
มีบทตบจูบแล้วหรือเปล่านะ อุ้ยคือสิเก่งไทยวะนี่
สู้เขา
นี่
ยอมนะสู้เขา
ปักแล้วปักแล้ว ปักแล้วปักแล้ว
ไหนไม่เห็นขึ้นเลย
เอาไม่ขึ้นหรอนี่ไง
ไหน
นี่
เช็ค
อ๋อ ไปแล้วนะ
รอในกลุ่มแล
สตร้ีใจเด็ดเผ็ดน่าดู
ว
คิดจะมาสู้ หรือเป็นสา
แม่ขอคือแกนแถบทนี่
ว
เป็นแกนแกนเนาะ
สู้แบบเบาเบา
เป็นดื้อๆสาวห่าวเด้
เบา เบา ใช่พี่จะ ว พูดมัว
ปิดค่ะ
หากน้องไม่กลัว พี่ก็ไม่เกี่ยงไปสู้บนเตียง
เดี๋ยวปิดนะคะ
ต่อตั
ไม่ต้องบอกว่าจะไม่ปิดนะคะแม่ปิดแน่นอนจ้า
ว
จะให้
ขอให้เรา
เดี๋ยวจะให้ลุ้นกันนะคะ
แม่แม่
แม่แม่ฟังพ่อปากร้าย
นี่บทนี้แหละ ปิดนะคะปิดแล้ว
ฝีมือ
เป็นพระเอกไหมพระเอกเขาเล่นตบจูบกันหน่อย
เข้ากลุ่มนะคะทุกคน
เอาแบบพระเอกเลย
ปิดเสียงไว้ก่อนนะจ๊ะ
แล้วหน้ารัว
ซื้อบัตรซื้อตั๋วกันด้วยนะจ๊ะแม่ๆจ๋าใครอยากฟังเสียง ไปรอลุ้นรอฟินในกลุ่มปิดนะจ๊ะ